อ๋ก็แห่ลีหูก็ก็อย่างที่เห็นกันเพราะว่าเป็นเป็นช่วงที่ที่ปีใหม่คนไปเที่ยวกันเยอะคนไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยอยู่ดูหนังไปเที่ยวกับทางจังหวัดแต่ก็ถ้าถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนจะได้กําไรก็ได้กําไรเยอะนะถ้ารวมแล้วว่าถ้ารวมแล้วขายสตรีมมิ่งขายอะไรก็ได้ทุนคืนแล้วก็ได้กําไรเยอะไม่เจงไม่เจงเพราะว่ามันมันไม่เยอะสําหรับ มันมันเยอะสําหรับคนอื่นแต่มันเยอะสําหรับพวกเราในมุมของคนกำกับเงี้ยมองว่าแบบคือจริงจริงอะนะพี่อะไม่อยากเข้าอยู่แล้วช่วงวันที่ยี่ห้าเห็นไหมพี่ถามว่าเข้ายี่ห้าหรือจุดจีนดีแต่พอดีมันเป็นมันเป็นธุรกิจยี่ห้ามันไม่มีหนังไทยเราก็เลยต้องเข้าเพราะจริงๆอะเราอยากเข้าจุดจีนเพราะหนังเราคอนเซปต์กับจุดจีน พอเขาบอกให้เข้า25้าเราก็ต้องเข้าเพราะ25 26 27 28คนก็ไม่อยู่ไม่อยู่ดูหนังกันแล้วคนก็ไปต่างจังหวัดหมดไปต่างจังหวัดปุ๊บก็เจอพ่อแม่ก็พากันไปกินข้าวไปอะไรหาโอกาสเข้าโรงหนังยากแต่ถ้าถามว่าหนังเราหนังเราพูดภาษาชาวบ้านเลาเจ๋งไหมไม่เจ๋งเพราะว่าขายสตรีมมิ่งก็ได้เยอะแล้วก็ที่ไรายได้ที่ฉายอยู่ก็ได้เยอะ นะฮะก็เยอะในระดับหนึ่งเยอะกว่าหนังเรื่องอื่นนะพูดอย่างนี้ง่ายๆนความคาดหมาของเราไหมครับก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงช่วงปีใหม่อะคนไม่ดูหนังกันมันหมดมันหมดสมัยไปแล้วสมัยก่อนปีใหม่คนจะเข้าลงหนังกันแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันมีทั้งสตรีมมิ่งมันมีทั้งมือถือมันมีทั้งหลายๆอย่างสังเกตดูเดี๋ยวนี้ถ้าวันหยุดยาวเนี่ยหนังจะไม่ค่อยสักเซ็เท่าไหร่คนจะไม่ค่อยเข้าลงหนังกัน เพราะว่าเขาถือว่าดูเมื่อไหร่ก็ได้ไงก็เลยวันหยุดยาเดี๋ยวนี้สงการปีใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมันยังมีคนไปดูอยู่นะเยอะกว่าหนังเรื่องอื่น้วยนะน้องถ้าเทียบกับถ้าเทียบกันน่ะถ้าเทียบกันในหนังที่ฉายระยะเวลาใกล้เคียงกันน่ะหนังเรายังหนังหอตัวแตกเรายังมีคนไปดูเยอะกว่านังเรื่องอื่น รายได้ของเขาแต่มันก็ประมาณนี้อยู่แล้ว30 40, 40 50่แต่เมื่อเมื่อตอนครั้งแรกเลยอะ่ะตอนหอตะแจกภาคแรกอะ่ะรายได้มันเมื่อ20ปีที่แล้ว19ปีที่แล้วเนี่ยมันได้ประมาณ4 5 5 0ล้านอะ่ะมันก็เยอะสําหรับพศออน,นั้นภาคสองมันก็ได้อีก80ล้าน70ล้านแต่เมื่อก่อนเขาจะรวมเฉพาะบล็อกออฟฟิศเนี่ยถ้าถามว่าหนังพี่เจ๊งไหมไม่เจ๊งนะแต่กําไรไม่เยอะ พี่ว่าตั้งอ่าไม่ต้องมาไล่แต่เออเราไล่ตั้งแต่ก่อนที่หนังพี่จะเข้าเนี่ยหลายหลายเรื่องก็ก็ละนาวเหมือนกันใช่ล่วงระนาวเหมือนกันพอหลังจากปีใหมก่กลับมาก็มีล่วงละนาวอีกนะมันไม่ได้ว่าประสบผมผลิเร้อยล้านสองร้อยล้านมันก็มีข้างบ้านที่ผ่านมาเรื่องเดียวคือร้อยล้านหลังจากนั้นก็ล่วงก่าวล่วงครูนะฮะเราก็น่าจะเป็นเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันมันทำให้ คนมีกิจกรรมทําเยอะมากกว่าสมัยก่อนเมื่อก่อนเราไม่มีมือถือนะเราดูหนังเมื่อก่อนเราไม่มีสรตมมิ่งเราก็ดูหนังแต่ตอนนี้วงการหนังก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนอะไรที่มันใหม่ๆเอามาให้ดูกันนะฮะเราก็เราก็ถ้าหนังทุกเรื่องที่ออกมาฉายเขาก็อยากประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นแต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเราพวกเราทำหนังก็ต้องปรับตัว ให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับห,ห,หลายหลคนก็ไปโฟก,กัสการเมืองช่วงหลังๆนียโฟกัสการเมืองเนี่ยช่วงนี้โฟกัสการเมืองพอหลังๆก็ก็การเมืองก็จบแล้วจบแล้วก็จบนะฮะไม่งนั้นก็จะ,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 จะตีกันไม่จบถ่าก็ะจบก็จบไงเ,<อ>เพราะว่าเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง<อ>ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเ,<อ>เราอยากเลือกใครเราอยากได้ใครมาบริหารประเทศมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเพราะฉะนั้น เราจะเลือกใครก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาถึงแม้ความคิดเราไม่ตรงกับคนอื่นเราก็อย่าไปว่าเขาเราก็อย่าไปว่ากาันทำมาหากินกันต่อไปไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามาบริหารเราก็ต้องทำมาหากินกันต่อไป,ปอไ๋กอ,อก็ฝากหน้าที่นายกนะครับเพราะว่าเ,เราก็ให้กำลังใจคุณอนุนนทินพัะสิริธเงินนะยังไงก็อย่าให้เสียคืออย่าให้ อย่าให้เหลวเป๋วน้องเขา้าใจะมาคือทุกคนเลือกเอาคะแนนให้ให้าในายกอนุทินเนี่ยเพราะทุกคนอยากเห็นอย่างที่คุณอนุทินพูดนะฮะและผู้ผู้บริหารของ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 ,ของทีมเขาว่าที่ออกมาว่าอยากให้เขาทำให้ให้เห็นเป็นจิตจารลักษณะจริงๆนะฮะไม่ใช่พูดแล้วพอเอาจริงๆก็เหลวเป๋วนะฮะแต่อยากให้คุณอนุทินดูดีๆว่า คนที่จะมาเข้าร่วมรัฐบาลกับคุณอนุชินเนี่ยคุณอนุชินต้องตัดความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรสหายเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอด4ปีให้คุณอนุชินพิสูจน์ผลงานอย่างที่ประชาชนไว้ใจใครไม่ดีใครเป็นตัวทําให้ให้พรรคอะไรเนี่ย<ม>ก็อย่าเอาเข้ามาบริหารกันในความรู้สึกพี่ คือเนามันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่เสียงคือเขาเรียกว่าด้อมใครก็รักด้อมนั้นแต่แต่เราพิสูจน์แล้วว่ามันประเทศไทยมันไม่ได้มีเฉพาะกรุงเทพต่างจังหวัดเขาชอบแบบนี้เราก็ต้องชอบแบบนี้พี่ก็คนกรุงเทพนะพี่ก็เลือกพี่ก็เลือกอ่าแลแต่เราเราก็ต้องดูว่าในเมื่อคะแนนเขานำเราก็ต้องยอมรับ ถูกต้องมากหลายพื้นที่มันมีการเกิดแบบมีู้ไม่อย่างอย่างที่ว่าปทุมธานีนับคะแนนใหม่นับคะแนนใหม่ก็อนุทินก็ชนะนี่นับสามรอบก็เหมือนเดิมน้องเขาซื้อกันมาตั้งไม่รู้พอศไหนแล้วแต่เราไม่เห็นไงไอคนที่พูดว่าซื้อเสียงซื้อเสียงทำไมกรกตเขาไม่จัดการเพราะไม่มีหลักฐานเข้าใจไหม มีหลักฐานก็ไปยื่นเลยเราไม่ได้มาด่ากุณนะด่ากูก็ดาก่าเหมือนกันเพราะว่ามันต้องมีหลักฐานเราพูดอะไรไปเนี่ยเราต้องมีหลักฐานอย่างน้องๆมาถามพี่เนี่ยเขาว่ามีการซื้อเสียงาาเ,เดี๋ยวก่อนอารมณ์กูขึ้นเดี๋ยวก่อนย่างน้องๆมาถามพี่ว่าเขามีการซื้อเสียงน้องก็ฟังมาอีกทีหนึ่งว่าเขามีการซื้อเสียงแต่น้องไม่ได้เห็นไง ว่าตอนที่เขาเอาเงินให้กันตอนไหนเราไม่ได้ไปเห็นกับตาเราก็พูดต่อๆกันมาถูกต้องไหมน้องซื้อเสียงมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะแสดงว่าพักของอนุทินที่มีเงินเป็นหลายๆเยอะเลยนะเพราะว่าซื้อเสียงนี่เป็นร้อยๆล้านนะแล้วถ,ถ้าตอนปีห6หอะ่ะพักอันดับหนึ่งชนะเนี่ยไม่เห็นมีใครพูดเลยว่าซื้อเสียงไม่มีใครไป นับบัตรใหม่นับบัตรใหม่นับบัตรใหม่เข้าใจไหมก็เคยทํานะเคยจะทํานะหออต๋าแตกแหกอะไรวะตอนนั ma? ้นน <and> ่ะไม่ใช่หออต๋าแตกแหก M O U แล้วไม่ได้ทาเพราะครัวไม่ผ่านใช่ตอนนั้นเราจะทําก่อนสัพยอ่ะหออต๋าแตกแอแหก M O U อ่ะ เพราะว่ามันมันเถียงกันแล้วเกินไงปีหกหกอ่ะเราก็ไม่ทําดีกว่ากัวไม่ผ่านไม่ไ,<ป>ไม่อยากไปยุ่งกับเขาเราก็ต้องทงานนใครจะได้เป็นนายกเราก็ต้องทํางานมันอยู่ที่ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นแล้วเราจะรวยเลยไม่ใช่ดีไม่ดีเราอาจจะดิ้น,นรนก่าเขาก็ได้เพราะฉะนั้นอาดุทินเป็นเท้งเป็นไม่ว่าใครเป็นก็ต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้นมันจบแล้วการเลือกตั้งเพราะทุกคนให ให้สิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันไปแล้วมันจบก็คือก็นี่แหละอนุทินพูดอย่างนี้ว่าถ้ารวยจะทําให้ร้องขอชีวิตถ้าอนุทินทำไม่ได้อนุทินก็เตรียมตัวต้องร้องขอชีวิตจากพวกประชาชนแล้วล่ะไม่อันนี้เรื่องจริงเราก็ต้องให้เวลาเขาสี่ปีเพราะ เราพวกเราอาจจะไม่ได้เลือกแต่มีคนเลือกและเยอะกว่าเพราะฉะนั้นธรรมหากินว่าอย่าไปยุ่งเลยว่าโกงเกิงอะไรแบบนี้พี่ว่ามันก็โกงทุกยุคทุกสมัยแหละ,ะแต่เขาก็บอกนี่ใครจับโกงได้ให้ไปฟ้องกกตไม่เห็นมีใครจับได้สักคนใช่ไหมเนอะอะไรนะ,ะก็ทุกคนก็ต้องการเงินไม่ใช่หรออ มันแก้ไขไม่ได้หรอกแก้ไขที่นีสัยคนไทยนี่แหละแพ้ก็คือแพ้ทีเวลาตัวเองชนะก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยเนี่ยเย็บมาผ่านห6หอะ่ะของเขาชนะมาส4สล้านเสียงอะ่ะเงียบกิบไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ขอนับคะแนนใหม่ไม่เห็นอะไรทีพอคนอื่นชนะอ้ยนับคะแนนใหม่โว้ยใครเป็นเราก็โนเหมือนเดิมเนานะใครเป็นเราก็ต้องหาแดก <Hey. S 1> เพราะว่าคือเขาก็ช่วยได้ในในใน ในหน้าที่ของเขาช่วยให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่เราก็ต้องหาแดด <Okay. S 1> ไม่ใช่ว่าพอพักอีกพักหนึ่งเป็นโอ้เงินเดือนกูขึ้นสามหมื่นแปดพันเหมือนเดิมอ๋อพี่ร,รวยแบบอ,วอยู่แล้ว <Okay. S 1> ไม่พี่รวยอยู่แล้วแต่พี่ก็ต้องทำงาน uh. อ่ะถูกต้องไหมเธอเงินเก็บก็เงินเก็บเงินหาเข้ามาใหม่ก็ต้องทํางานอย่าไปหวังไม่ว่าใครเป็นนายกมึงก็ไม่รวยเพราะมึงคิดเกียรติการนี้ไปใส่ในหนักมากมันพี่เคยจะไปใส่แล้วเขาไม่มันกลัวไม่ผ่านไม่ใช่ไม่ผ่านหรอกไม่กลัวหรอกไม่งั้นเอา